และถ้าฉันขอให้เธอไม่ไป เธอยังไม่ไปใช่ไหม และถ้าฉันขอให้เธอไม่ไป เธอยังจะอยู่ใช่ไหม และถ้าฉันขอให้เธอไม่ไป เธอยังจะเชื่อฉันไหม และถ้าฉันขอให้เธอไม่ไป เธอยังจะเบื่อฉันไหมอยาก และถ้าฉันขอให้เธอไม่ไป เธอยังไม่ไปใช่ไหม และถ้าฉันขอให้เธอไม่ไป เธอยังจะอยู่ใช่ไหม และถ้าฉันขอให้เธอไม่ไป เธอยังจะเชื่อฉันไหม และถ้าฉัน และถ้าฉันขอให้เธอไม่ไป เธอยังไม่ไปใช่ไหม และถ้าฉันขอให้เธอไม่ไป เธอยังจะอยู่ใช่ไหม และถ้าฉันขอให้เธอไม่ไป และถ้าฉันขอให้เธอไม่ไป เธอยังไม่ไปใช่ไหม และถ้าฉันขอให้เธอไม่ไป เธอยังจะอยู่ใช่ไหม และถ้าฉันขอให้เธอไม่ไป เธอยังจะเชื่อฉันไหม และถ้าฉันขอ